สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเราเราไปเอาเมล็ดผักมาเราก็เลยจะรีวิวว่าเราได้อะไรมามั่ง อันนี้ก็คืออะไร red oak เนาะ
เก็บไป นะ
red oak วันนี้ได้ red oak มา แล้วก็
แล้วก็มะละกอ
มะละกอตำส้ม เอฟ วัน
เดียวกันนั้นบ่
อันเดียวกัน เพราะว่าในซองมีแค่สิบเม็ดเราก็เลยจะเอามาก้าด้วย เอามาก้าขายต้นละสิบบาทเนี่ยคุ้มไหม
อืมแล้วก็เอามายัง
<laughs> อันนี้
ย่อย
อันนี้อะไรอะ ที่เราปลูกหลังบ้านอะถั่วลันเตาถั่วลันเตา กำลังงามเลยหลังบ้าน อันนี้ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายนวลจันทร์
ๆอันนี้กอใหญ่
อันนี้กอใหญ่ใบหยก นี้ ผักกาดกวางตุ้งต้นเนี่ย อันนี้ก็มะระจีนลูกผสม อันนี้ข้าวปลาบวบงูลูกผสม ดกดีมากเลย แล้วเราปลูกมั่งยายพิษ ผักกาดกวางตุ้งดอก อันนี้
ทำอะไร
อันนี้พันนาราย อันนี้แฟง แฟงไส้ตันลูกผสมค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไม่มีแป้ง ไม่มีแป้ง อันนี้อะไรนี่ ปารีสไวท์คอส ตระกูลคอสนั่นแหละเนาะ สลัดคอส อันนี้นคราช อันนี้ก็บวบงูลูกผสมเหมือนกัน อันนี้ซองเล็ก สอนแดงซอนเล็ก
อันใส่เล่มผักเล่มผัก
แล้วก็ ไม่มีแล้ว อันนี้ก็คือถั่วพุ่ม อันนี้กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวลูกผสม อันนี้ดกดีมากเลยเนี่ย เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แล้ว อันนี้ก็ไอ้กวางตุ้งดอกดอยสุเทพ เขียวมันต้นอวบ
เป็นห่วงห่วง
อันนี้ก็ไอ้
มันสดชื่นคักลมเนาะแม่งหลัก
แมงลักค่ะ แมงลัก อันนี้เราได้เมล็ดพันธุ์มาเยอะเลย แล้วจัดไว้ นะคะ เพื่อน ไปแล้ววันนี้ เมล็ดพันธุ์ของเรามาเรื่อยๆ นี่ค่ะ มีทุกอย่าง มีทุกเมล็ดครบเลย แล้วเราก็ลองเพาะด้วย แล้วก็งอกดี นะคะ คือ ผักที่เราเพาะ จากเมล็ดที่เราขาย เราจะดูความงอกของเขาอะค่ะ ก็งอกดีทุกอย่าง ที่เราลอง โดยใช้ดินฟิตมอส ดินสำคัญมากๆค่ะ ในการเพาะต้นกล้า วันนี้ไปแล้ว มารีวิวเมล็ดพันธุ์เฉยๆค่ะ สวัสดีค่ะ